สั่งอะไรของเขาเนี่ย ได้เลยไหม
ด้วย
ข้าวไข่ดาว2 ลูก เฮ้ย พ่อค้าก็ทำมานานแล้วยังกลัวน้ำมันไม่สิ้นสุด
โรแกนนี่เว้นคุก
เกือบไป ไอ้คนไม่เคยทำกับข้าวมาแสดงเป็นพ่อครัว
ไม่ว่าใครก็ทำอาหารได้
แล้วอันนี้ทำไม ควันมันเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย เดี๋ยว เอา
ใส่ไข่เลย
เดี๋ยวไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆโอเค ไม่กลิ่นมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เพื่อจับกระทะเดี๋ยวโคไว้นั่นให้เอง
วันไปแล้ว
ปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลยเร็วๆ
เชื่อเลยมันเพื่อนร้านอาหารแต่ไม่สามารถทำอาหารได้
กินน้ำเลยโอ้
อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับว่าผมผิดตรงไหนเนี่ยข้าวไข่เจียวของผมเนี่ยบอกเลยว่า ข้าวไข่ดาวของผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครได้กินเนี่ยก็จะเป็นคนมีบุญไม่ค่อยทอดเท่าไหร่นะเนี่ยแต่อันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงจริงๆอันนี้เบื้องหลังนะจะให้ทุกคนมากินจริงเจอร่อยมากเลยของพ่อ
ทอดทุกรอบไข่ไหม้ทุกรอบ
ไข่มันการไหม้เนี่ยมันเป็น texture เขาเรียกว่าอะไรนะ signature ของพ่อ ซึ่งมันจะอร่อยอ่ะเจอร่อยไหมล่ะ อร่อยเนี่ยคนยอมรับความจริงไม่ได้ คือคนเป็นเชฟ คนที่ทำอาหารได้เนี่ยนะจะเป็นอย่างเงี้ยจะมีอีโก้เดี๋ยวลองไปถามน้องเจเค มาดิไข่ดาว2 ลูกของพ่อหน่อย ว้าวแล้ว ว้าวแล้วเห็นไหม อ่ะลองดูอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวพ่อสัมภาษณ์ก่อนรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยไหม
รสชาติมันอะไร
เห็นไหม เดี๋ยวให้ซัน ซันลองกินข้าวไข่เจียวไข่ดาว2 ลูก ของลูกของน้าหน่อยของอาสินะ
เออของอา
อ่ะ
กินไหม
ทำไมหน้าตาเขาดูอะไรเอา
ตอนกินไหมข้าว
กินไหม อ่ะไม่เชื่อแม่หมายกินอร่อยจริงๆมันมี texture ของความแบบกลิ่นไหม้ๆอ่ะนั่นคือ signature
ก็กินได้
อร่อยเนี่ย
แต่ขม
อย่าลองนะทุกคน
ทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ย คือเมื่อก่อนไม่ค่อยทำอาหารเพราะอะไรเพราะอย่างเงี้ยเพราะอย่างเงี้ยเพราะอย่างเงี้ยจริงๆมันอร่อย จริงๆมันอร่อยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย พ่ออร่อยไหม
ความจริงบังเกิด
เนี่ยจะไปสอนลูกถึงที่อร่อย
ปกตินะครับบ้านผมแม่กับผมจะเป็นคนทำอาหารครับ
เออ
แล้วไงอ่ะไปแค่ครับนะเราเป็นพ่อค้านะครับก็ดูที่ราคาเหมาะสมแล้วกันนะครับ
ใช่ อืม
อย่าคิดแรงเกินไปบางคนเขาก็คงแบบว่าไม่ได้มีกำลังจ่ายมากขนาดนั้นนะ โอเค กินข้าวดีกว่าอร่อย
คลิปหน้าค่ะ
อร่อยมาก
มันนู
สุดยอด อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับ
เฮ้ย